ลิโป้โลไม่ไหลสัตว์
พอแต่ได้
อัตราขี้ไอ้เหี้ยกูเอารุนขี้มา
มันติดมาตั้งแต่สามสามเหรอวะ
โอ้ย เดี๋ยวกูเช็คก่อนจริงนะเปล่ากูไม่เชื่อสายตาว่ะ อัตราขี้สิบหกอะน้องๆ อัตรา critical สิบหก
เท่ากันเลย
อะไรครับนี่
เท่ากันเลย
แม่งแพนด้ายังคีสิบหก รุนเป็นรูนคีเท่านี้อยู่แล้ว
อัตราขี้สาม
โมะ
อัตราขี้กูสาม
กะลีกะลีกะพรื้
ไอ้เหี้ยแท็กอัตราขี้เอวกู
เฮ้ยมันลากเหรอ ลากปะวะ โอ้โห มึงฟาร์มอยู่ตรงนี้เลย จบล่าง
บัดงูงู
มึงตามมาทำแมวเลยโอ้ยขัดมาก รออะไรล่ะท่าน
เด็กแม่งช้าหนึ่งผมว่าแล้วแม่งสาวสอง
ถอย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 ไอ้หนุ่มถอย
มานี่บักคำน้อย
โหย แม่งเว้าอีก
แมวจุ
กูเขินนี่กูแตกนะเนี่ย
จุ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 มาดิฟอร์เรนมาดิ
<laughs> กูยังไม่ตาย ไอ้เหี้ยกูยังไม่ตาย
มาดิฟอร์เรนมาดิ
สวยได้เปิดบัตรอีก รอด
มานี่ป้าฟ้า
อ่าเอาชิ้นนี้เฮ้ยไม่ไม่เออเอาชิ้นนี้แหละ
ผมขอโทษครับผมผิดไปแล้ว
ออกรองเท้าก่อน มึงไปเล่นอะไรอยู่ป่าเขาอ่ะเพื่อน
กูไล่ตืบฟอร์เรนอยู่
โอ้ฟอเรนติโน คิกซี่บอกปิง
โน้ข่าว
อินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดี มันคือความจริง ที่เธอทิ้งเราไป
แปะ
พอเล่นโง่โง่แบบมันนี่
สมัยก่อนแม่งเล่นเล่นจริงนะช่วงที่ฟอร์เรนแม่งมาใหม่ๆอ่ะแม่งเอาไฮเตะไปกดฟอร์เรน แม่งได้เฉย เราจะลัดยังไงอ่ะ
มวยมันเกิด
เราจะลัดยังไงดี
มวยน่าจะเกิดความรุนแรง
เอาละ
เอ้ยเรื่องคุณน้อยกูก็สู้อ่ะมาดิ
แต๊ก <laughs> เสร็จกูครับ <laughs> มาแล้วคิกซี่มา
แตก
คิกซี่มาเรามีตัน
กูกลับ เยอะเกินเยอะเกิน
โอ้ยไอ้นี่ตัวทองอยู่เออ เออ
แล้วไม่เกี่ยว
อุ้ยแม่งเจ็บเว้ยเฮ้ย ไม่ไหวครับ ไม่ไหวว่ะ
สี่มันแบบยืนตายอยู่หันนะแม่งเลย
<laughs> ก็บอกอยู่ว่าเน็ตปิง
ตายแล้วตายเอาเดี๋ยว
เอาฟอร์เรนแม่งเครื่องหลอด จุก จุกจุก
ไม่ดีกว่าวะ ต้องไปช่วยคาเฟ่กันป้อม
ความ
มึงสนุกกันจังเลยข้างล่างเนี่ย
มึงดูดิบ้าตะคนหิวเข้ามาเอาคนในป้อม
ไอ้สัตว์
โหโตโร่เป็นแรงจัดมันแรงหรือกูบางไว้ <laughs> รูนขี้
การจะแค่จะโอมา เอาขี้มาเลย
เออเกือบ
<laughs> มันต้องออกอยู่แล้ว
ทุบโบทีเดียวหายเลย
<laughs> ทุบโบะไม่รู้เรื่องอะ
เอาเพื่อนหา เอาเพื่อนหา
ถ้าเกิด เป็นอย่างนี้น่าจะต้องออกอะไรที่มันหนาๆเข้าไว้
อุ้ยอุ้ยใจเย็นดีเย็นบักบัก
โอ้ยยุ่งมาจับหน้าจอห้าที่เตียกนี่
บักโง่โง่
สนุกกันยังว่าตรงกลางไงเดี๋ยวกูแจมด้วย
บักโง่โง่บักโง่
มาดิครับโอ้มาดิฮายามึง
สนุกกันยังวะ
คิดว่าจะไม่ถูกแล้วนะ
มาดิ
ตีหนึ่งไม่ค่อยดี
ไล่ตึบฮายา
เฮ้ย
สู้กันเลย
ขอเคาะทีนดิ <laughs> กูได้ด้วย
บักป้าป้าสิ
ประเด็นคือกูได้ด้วย
มานี่บับแดงเออ
เอ้ยเอ้ยโตโร่ไทยมันอยู่ลึกจังวะ
เอาตัวโล่เลย
ไม่รู้แล้วครับหาอะไรรีเลือดก่อน โอ้โห โตโร่ตายใช่ไหม
ป้า
บอได้เบาเพื่อนบอได้เบา ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้แล้ววะผมยืนดูเฉยๆไม่ได้
อุ้ยอีกนิดเดียว ใครฆ่าใครฆ่าฮายา
คาเฟ่ คาเฟ่นี่ค่ะ เฮ้ยป้อมป้อมป้อม
แบบเลือดเหลือประมาณหนึ่ง
ป้อม
<laughs> กูแตกก่อน
ไหนๆก็เอารุนขี้ไปแล้วครับ
มึงเห็นเลือดฮายาวะเหมือนกูตาย
โอ้โอ้ที่ป้อมมัน
ไอ้เหี้ยกูลืมดู
แท้งเลือดผาตัวก็แตก
ไปราคา
ก็มาอย่างนี้
ไปราคา
มีคน
เฮ้ย ไม่น่านะ อืมตันโอ้โหโดนตัวทอง
รวมหิวเป็นเหตุเลย
ไม่โนอันติ <laughs> ไม่ใช้ครับ
อะไร
โนอันติไม่ใช้
เออมันจะแบบหมุนหมุนอยู่
โอ้ยการกัน
กระริกระปรือ
การกระที่ ไอ้จอ
<laughs> กระริกระปรือไปราคา
มานี่ก็ดี
ไม่อยู่แล้ว
มังกรมันจะเขาปลาแม่
ตึ้มมังกรปะ
เฮ้ยคาเฟ่เป็นลมเว้ย
ง ไปนะเอานะมังกรเยอะ
คาเฟนี่เป็นลม
เออกูกูเป็นออฟเนี่ยกูลืม
เออสลับไม่สลับก็เหมือนเดิมใช่ carry เหมือนกัน แต่ว่า carry จะสู้ฟอร์เรนได้ไหม
มึงคือหมาอย่างเงี้ย
สนุกกันจังเลยวะสองตัวนั่นน่ะ
โง่
เป็นลมต้นเกมที่แทบไม่ได้ทำอะไรเลย
กูโดดใส่แอสซัสซินอย่างเดียว
<laughs> อ่ะกูจะเอาบนแล้ว
ถ้าบอกเราบอกเกี่ยวไปแล้ว
ตีซอย
เดี๋ยวไล่มันนะครับเราจะไล่มัน
ไม่ต้องตาย
ฟอร์เรนไม่ชอบตัวแบบนี้อยู่แล้ว ซีซีหนักๆเนี่ย
มึงได้
เอามาแจมทำแมวเลยเนี่ย โอ้โหไปแล้วครับ
รักจ้า
นี่เนี่ย ผมมี damage เวทด้วยเว้ย
เอาไม่เกี่ยวหน่อย
เอาเอาสับ
เฮ้ยบนบน ลงมาล่างทำไมเนี่ย
เราเป็นยังไง
เออ
มัน
ลงมาทำไม
บ่ให้มึงก็เอาบ่ได้แล้ว <laughs> แล้วมัน
เขาตีป้อมบนหมดแล้ว
ตัดมันเนี่ย
อะไรเนี่ยตามลงมาทำมะเขือเปราะอะไร
ใคร
เมียน
ไอ้เหี้ย เอาดิสับกูดิไอ้สัตว์ กูก็ตีสวนอะทำไมอะ ตีสวนอะทำไมอะ ไม่กดเกาะอีกอะทำไมอะ ทำไมอะกดเกาะอีกอะทำไมอะทำไมอะทำไมอะ
ได้แล้ว อ้าวขอโทษครับ
อุ้ยเหี้ย
รู้ไหมแพนด้าเข้าหลังไหน
โหต้มไข่ได้เลยเนี่ย
ไอ้สัตว์ กาลีเดินตามกูเมื่อกี้
บ้าเอ้ย
อันนี้โง่โง่ไม่ใช่สีไม่เจอเลย
กูก็ต้องมาเคลียร์
เพื่อนกู
creep อีกใช่ไหมเนี่ย
กูจะโดนคลิปยิงตายแล้ว
ไม่ใช่หน้าที่กูเนี่ยมาเคลียร์ creep เนี่ย แต่กูก็มาเคลียร์ให้
บัสใจเย็นเย็นบัส ใจเย็นเย็นบัสไม่เอาจากมือให้สองโอ้น่าเกลียดมาก
เดี๋ยว รอด้วย
ทำไมโลไม่ตีเลนบนเนาะ
บัสไม่
ลมตีเลนบนตีทำแปะ เออไหนๆกูเอารุนคีมาแล้วนี่ โอ้โหเจ็ดร้อย น่าเศร้า ฉันน่าเศร้าเหลือเกิน
โอ้ป้อมล่างเนี่ยใครจะดู สลับไป
ไปแม่จะพี่
<laughs> ตอนนี้ทำตัวเป็น offlane ไปแล้ว <laughs> ไปแล้วครับ มันเด็ดตีมังกรอยู่ได้
มันไม่เกี่ยว
เวน
แต่มันเอาอะไรมึงไอ้สัตว์
อืม ทักครับ
อู้ไอ้สัตว์มันตีไม่โดน
นี่แตก
อืมได้ไหมอ่ะไม่ได้เว้ย
ระดับจุกอย่างกู
มึงไล่เลยเหรอ บัตเตอร์ควาย
จ้ามึงแล้ว
ไล่ตึบแข่งแมง
วันพระวัน วันพระวันเจ้ามึงก็ไม่เว้นเลย
<laughs> ไม่ใช่แหละ
กูก็เลย
นี่เนี่ย อืม
เอาให้ไปเห็นเขาเสียตายครับ
เดี๋ยวผมจะออก
นี่จะคนเนาะ
Shield of the Lord
คนหรือบอดเมล
กูพูดเลยจริงก็บอก
ถ้าได้พวกมาถึงก็บอด
ตึ๊บ
ถ้ากูเล่นก็ว่ากูเล่นสามกูเล่นห้า
จะซื้อเวลา
โอ้โห
ปิง
ไปแล้ว
จิ้ว
สี่ก็หาการ
กลับมาแล้ว
<laughs> อะไรเนี่ย
อันนี้
<laughs> รู้เรื่อง แต่ตอนนี้ครับผมไฮยาเตะครับสู้กับไฮยาเตะแล้วอันติไป
กูไปละ
<laughs> อยู่ทำแมวเลยล่ะ
เงี้ยว
เฮ้ยบัสเข้าอ่ะ
กับ
ลืมลืมสูตรนี้แล้ว
จะโดนกูจะโดนกู
เอียง
โตโร่โตโร่
โอ้โหเดินผิดนะครับ
อืมอืม
โบพีดบอกมันไล่ขากูอยู่นี่
อืม ใส่เต็มสูบ
นี่ไง
โอ้ย
ชีวิตเสีย
สรุปที่รูปแตกไอ้สัส
เอ้ยกลางกลางอีกเอากลางอีก
ยังอีกว่าขากูตื่น
โอ้ย
ยังเกี่ยว
ถอยถอยไอ้เหี้ยถอย
อ้วน อ้วนตัวพอดี ไม่มีทาง
เอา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  อย่าไปกลัวบัสกูมีเกาะกูมีเกาะ
แต่กูไม่มี
นี่ไงกูเปิดให้เพื่อนได้ไง
กูแข็ง ไอ้สัตว์ไม่ได้กู
โอ้บ่ดี
นี่แน่ นี่แน่
อะไรกูจอเกาะมาดิ
โอเคเราออกตัวนี้ไปเลย แล้วก็กันเวทอืมคีบมาเพื่อนคีบบนมาอีกกูเมียนติเข้าได้ นี่แน่นี่แน่ โอ้ย คอมโบคอมจอย แตก
บัดมานี่บัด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  โซโล่ต่อโซโล่ต่อ
อ้าว
ไปขามั่วอะไร
ยังไม่ได้ออกเชียร์ออฟรอดเหรอ
วันพระวันเจ้ามันก็ไม่เว้นนะไอ้สัตว์
เวรกรรม ก็นึกว่าออกแล้ว
แปะอัวเอือ
มาแล้ววันพระวันเจ้ามันก็ไม่เว้นเลย
วันพระวันเจ้าไม่เว้นเลย
ไม่จะเจอเขาอุยอะครับแปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ป้อมตี
คิกซี่ลาดกูไอ้สัตว์
พิก แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์
แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์โดนป้อมตีเฮ้ยเราจะจบเลยเหรอ เก้านาทีเองนะ
ง่ายเกินไปไหม
ง่ายไปไหม
อันนี้ก็บอด
ขอฟาร์มหน่อย
ไทยนี่ก็แรงเหมือนกันนะนี่
ตัวมังกร
เออป่าใครเล่นวะแม่งไม่เอามังกรเลย
มึงหมุนกูก็หมุนต่อแม่ง
ว่าจะทำเสียงให้ทำมังกร เออเย็นเย็น
มาเอา dark ไหมเอา dark ไหม
ไม่เปิดปากเลย
<coughs> เปิดป่าเหรอเราเอาตรงๆเลย
หากินนะ
เอาตรงๆเลย
หากินตั้งแต่มึงลาดกูเนี่ย
นี่ <laughs> หายไปตั้งแต่ร้านกันแล้ว
ถ้ากูไม่ช่วยมึงตาย
อืม ไหนล่ะคิดดีเข้า
เปิดได้ไหมไฟเตอร์
<laughs> กู
แข่งในที่เราไฟเตอร์
ไอเวนเนอะ
ไอสัตว์มึงฝ่าเอาเนี่ยกูสิตายเลยนี่
<laughs> ขอโทษ
ไปเหี้ยเลย
แห่งเมทลัว
แมว
<laughs> อันตีเลยเหรอ
ไฟเตอร์ไม่แข่ง
เสร็จกูละ
เอาไฟเตอร์อะไรพี่เป็นแทง
ไม่ไงไฟเตอร์
ไปเล่นไหนทำน้อยพี่
ไปไปยืนเล่นในวอร์ดกันเถอะ
สวัสดีครับ
ยืนเล่นในวอร์ด
สวัสดีครับ
บ้าเอ้ยวอร์ดหาย
โอ้โหทักทาย
มาแล้วได้คีย์มาชิ้นหนึ่งแล้ว
ยืนแมงกอกันได้บ่อน <laughs> ห้าตัว
อืม อืม
มาเพื่อแจก
อันติไปแล้ววะ
อาติ
กูอันติทำแมวเลย
อาติกูมีเมื่อกี้เกี่ยวหมดบอกเลย
สัตว์ชื่อบัสแม่งเข้ามันเข้ากับมันจังวะมาเพื่อแจกเงินเดือน
กูยืนบังคีบไปเลยเอา โอ้โอ้กูเจ็บแล้ว
กูโดนอีกแล้วกูโดนอีกแล้วบอกก้มกูใส่กูอีก
<laughs> กูโดนกาลีอ่ะยับยับเลยอ่ะ
มาดิ วัด
ขาย
มาดิ เที่ยวอีกหัวกูหน่อย
อ้า อ้า อ้า
ตา
โอ้โห โอ้โห อายาลำเว้ยเอาวะ ออกขี้สองชิ้นยังไม่ได้ใช้เลย เอได้สามทางแล้ว <laughs> สโลจังวะ
ยาอยู่
เออเพิ่งสังเกตว่าฝั่งเราไม่ออกตัดเลือด
ไม่ต้อง
<laughs> ไม่น่าเลยไม่ต้อง
ลำทีมันก็หาย
ฟอร์เรนลำไม่ได้เลย
ถอยมาดิ ฟอเรนแม่งเล่นไม่เป็น
พอเล่นกดเรามาอากี่เสือเที่ยงไม่
เขาเอาด้วยไหมอ่ะ คิกซี่เขาเอาด้วยปะ
ถอย
มึง
คิกซี่ตีอ่ะ จบไหมอ่ะ ยอมแพ้ทำแมวเลยวะ บัส สับจูจ้าจูจ้าโอตุบตุบะอะตุมรึบ
เออเอามันตาย ถอยถอยถอยมาพี่ครับเอาบับเอายังหุ่น
มึงตายเลย
ถอยมันตายเลย
มาเกิดแล้วอยากจบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาอีก เอาสักห้าสิบคิวอ่ะ
บอได้เบาบอได้เบาบอได้เบา บอได้เบา
อยากเล่นทักทายไง
พี่ครับผมตีทักทายให้มึง
สวัสดีครับ เฮียสวัสดีครับก็มาวะ
สวัสดีครับ
เอ้าเข้าตอนไหนเนี่ยขอเก็บแตกหน่อย
เอาแม่งตอนนี้แหละอ้าวขอโทษครับ
<laughs> ไม่บอกเพื่อนว่าจะเอา
สัตว์ออกมาแล้วป้อมมันจะแตกอ่ะถอยมาโอ้ยป้อมแตกแล้วมั้ง
เฮ้ยบัตรไหลวะ โอ้ป้อมแตก
คลิปโง่โง่
เมื่อนี้กูอยากเอาข้อเล่นครับก็ได้
โอ้
เบื่อมันจริงๆ
ไอ้สองตัวเลยขาข้อเล่นผมบอก
ฟอร์เรนเอ็ม
ตาย
เอากูคือแบบ
กูตาย
ซูเกอร์
บ่หมายถึงไม่ใจซอย
โฆษณาเลย
ก็ไม่แปลกครับก็ถ้าชนะก็ไม่แปลก
กูตายต้นเกมใส่กูตอบตัว
แค่ เอ็น วี แล้วนี่
ใส่กันมันเลยโอ้โห
เอ็ม วี
ไหนดูแต้มสิแต้มกูน้อยสุดแต่ก็ไม่เป็นไร โรมมิ่งยอมมอบทุกอย่าง ขนาดลุนเอามาผิดแล้วอ่ะ
เอาแว่นมาทำแมวอะไรสิบเอ็ดอันเนี่ย
ไม่เถียงเลย
เมืองเนี้ยของกู
กูไป